ถ้าพูดถึงหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จสูงสุดบนเวทียุโรป ชื่อของปาร์คจีซองอาจจะติดอันดับต้นๆ ชายคนนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ที่มีทักษะหวือหวา หรือยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ แต่เขาคือนักเตะสามปอดผู้ไม่เคยยอมแพ้ เรามาดูกันครับว่านักเตะจากเกาหลีใต้รูปร่างผอมบางคนนี้ เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของอาชีพค้าแข้งในยุโรปได้อย่างไร ชีวิตค้าแข้งของปาร์คจีซองเริ่มต้นในปี 2000 เขาเซ็นสัญญากับสโมสรในญี่ปุ่นอย่างโตเกียวซังงะ ในตอนนั้นปาร์คยังคงเป็นนักเตะวัย 19 ปี และไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในเกาหลีใต้ด้วยซ้ำ แต่ความขยันและวินัยของเขาเป็นสิ่งที่โดดเด่น เขาคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพเป็นการสั่งลาในปี 2002 ก่อนที่ฟุตบอลโลกปี 2002 ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจบฟุตบอลโลกเกาหลีใต้ได้สร้างประวัติศาสตร์คว้าอันดับ 4 ได้สำเร็จ โค้ชกุดฮิดดิงก็ดึงตัวปาร์คจีซองไปยุโรปในปี 2003 เขาย้ายไปร่วมทีมกับ PSV Eindhoven ในเนเธอร์แลนด์ ปาร์คฝึกซ้อมอย่างหนักพัฒนาร่างกายและสไตล์การเล่นให้เข้ากับฟุตบอลยุโรปมากขึ้น ในปี 2005 หลังจากที่ปาร์คจีซองระเบิดฟอร์มสุดยอดกับ PSV โดยเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2004-2005 ที่พา PSV เข้าถึงรอบรองชนะเลิศ และเป็นคนยิงประตูใส่ทีมใหญ่อย่าง AC มิลาน ฟอร์มที่โดดเด่นในตอนนั้นเข้าตาผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ทำให้ในเดือนกรกฎาคมปี 2005 ปาร์คจีซองก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือช่วงเวลาแห่งความสำเร็จสูงสุดของปาร์คครับ เขาลงเล่นให้ทีมไปมากกว่า 205 นัดตลอด 7 ปี ตั้งแต่ปี 2005 ถึงปี 2012 ความสำเร็จหลักๆที่เขาคว้ามาได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย ในปี 2007 2008 2009 และ 2011 รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2008 และแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในปีเดียวกัน ปี 2012 ปาร์คจีซองก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกับควีนส์พาร์คเรนเจอร์ในฤดูกาล 2012-2013 แต่ทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกทำให้ในปี 2013 ปาร์คก็ได้ตัดสินใจกลับไปเล่นให้กับทีมเก่าอย่าง PSV Eindhoven ด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา 1 ฤดูกาล หลังจากจบฤดูกาล 2013-2014 ปาร์คจีซองก็ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการด้วยวัย 33 ปีครับ หลังจากแขวนสตั๊ดเขาก็ไม่ได้หายไปจากวงการฟุตบอล ปาร์คจีซองได้รับบทบาทสำคัญในการบริหารฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเป็นที่ปรึกษาของสโมสรชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ในเคลีกเกาหลีใต้ และยังทำงานในฐานะทูตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ ปาร์คจีซองอาจจะไม่ใช่คนที่ยิงประตูมหัศจรรย์หรือเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งแบบเหนือชั้น แต่เรื่องราวของเขาบอกเราว่าความพยายามและวินัยสามารถพาคนธรรมดาให้ไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของฟุตบอลได้ เขาสร้างตำนานด้วยสองขาที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ด้วยหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ สามปอดแห่งเอเชียคือแบบอย่างของนักเตะที่ใช้ความขยันสู้กับพรสวรรค์จนกลายเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกและเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลกอย่างแท้จริงครับ